เราขอเรื่องเดียวนะ คุณเปลี่ยนบริวารนางรำให้เขาก่อนที่เขาจะมาปรับและพัฒนาอะไรก็ตาม
ได้ครับ
เดี๋ยวคุณทำใหม่เลยนะ
คือเปิดมาประมาณสัก4 เดือน
พี่เดฟ
แล้วไม่ได้ดูฤกษ์เปิดด้วยเหรอครับ
ไม่ได้ดูเลยครับไม่ได้สนเลยครับตอนนี้เลยรู้เลยว่าการเปลี่ยนฮวงจุ้ย
สำคัญ
สำคัญ
สถานที่แห่งเนี้ยใครอยู่ก็ยาก
อุ้ย
ยังไง
ลูกชิ้นภูเก็ตทำไมนะ
ลูกชิ้นภูเก็ตเด้ง
เด้ง
นี่เด้งหรือซอย
ซอยครับผม
นัด 4:30ส่งไลน์มาบอกจันถึงแล้วนั่งแต่ 3:30เขานัด 4:30มาทำไมก่อน
โอ้ยงานการไม่ได้เริ่มรอพิธีกรอีกคน
มาตั้งนานแล้วไหนน้องผู้ชายไปไหนแล้วฉันมาตั้งแต่กี่โมงแล้ว จะมาบ่าย 3มาก่อนทุกคนไหมเห็นไหมยังไม่อยากเล่าสมัยก่อนตอนที่เล่นเป็นนางเอกอะหลายเรื่องเลยนะ
โซดามาแก้วนี้
โอ๊ยโอ๊ย
เขาต้องแต่งเอง
โอ๊ย
เดี๋ยวเมา
จะเริ่มเลยไหมรายการ
เดี๋ยวแป๊บนึงแต่งหน้าอยู่มองไม่เห็นนะ
ช่างผมก็ลงมาค่ะ
ฆ่ามันตายแล้วช่างผมอะ
ก่อนหน้านี้ร้านตรงนี้เนี่ยนะใครมาเปิดก็เจ๊ง
อุ้ยจริงเหรอ
เอาจริงปะเนี่ย
แต่ร้านปาเต๊ะมาเปิด4 เดือนคนแน่นทุกวัน
เป็นเพราะอะไรรู้มะ
ไม่รู้เดี๋ยวให้พาไปดู
เป็น
อยากรู้
ฮัลโหล
ฮัลโหล
กำลังจะพูดอยู่ว่าเพราะอะไรเขาบอกเดี๋ยวพาไปดู
แต่เพลงอาจารย์เพราะนะเพลงเพราะร้องให้ฟังหน่อยเป็นเพลงที่สร้างกำลังใจได้ดีมากเลยอ่ะ
อะไรนะ
มีอึ้มด้วย ไม่ใช่
เพลงนี้ป่ะหรือเพลงอะไร
ไม่ใช่ อ่ะและนี่ก็คือเจ้าของร้านของเราพี่เดย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับมิครับ
นี่ อยากรู้อะไรถามเลย
พี่เดช
คือเปิดมาประมาณสัก4 เดือนแต่ว่าคนเยอะไม่ได้ดูอะไรเลยเปิดมาแบบ
ต้องถามพี่เดฟ
แล้วไม่ได้ดูฤกษ์เปิดด้วยเหรอครับ
ไม่ได้ดูเลยครับ
ไม่สน
ไม่ได้สนเลยครับ
อ้าวแล้วเชิญมาไหมอ่ะอ้าวแล้วเชิญมาไหมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวสิ
อ๋อเหรอโทษที
ปังได้กว่านี้
ใช่ครับ
แต่อยากจะบอกแบบนี้นะสถานที่แห่งเนี้ยใครอยู่ก็ยาก
อืม
คุณรู้ไหมปากทางเข้าคุณอยู่ตรงไหนอ่ะ เงินพร้อมจะรั่วไหลได้ออกตลอดเวลาเพราะมันออกทั้ง2
อะไรคือปากทางดีกว่า
3 4 5 ทางเลยแต่คนที่สามารถอยู่ในธุรกิจนี้ได้ต้องมี3ปีนักษัตรเท่านั้นชวดแพะมะเสงคุณลองย้อนกลับไปว่าเขาเกิดปีอะไร
อ๋อ ผมเกิดปีมะเส็งครับ
25
20ครับ
จริงปะเนี่ย
หมายความว่าใน3ปีนักษัตรเนี่ยโดยส่วนใหญ่หยิบจับอะไรที่เป็นลักษณะแบบนี้ผับร้านเหล้าสิ่งต่างเขาเปรียบ
โอเคคือมันมีของมึนเมาเข้ามาเกี่ยวข้อง
เสมือนสีเทาเทาเนี่ยเขาไม่ได้ค้า
อ๋อ
ไม่
ประเวณี
ไม่ได้
จำเป็น
ค้าไหม
ไม่ครับ
รุนแรง
ไม่ได้ค้าโอเคทำธุรกิจกลางคืนเหล้าต่างๆเนี่ยเบียร์
ไม่ครับไม่
ขึ้น
ผับบาร์เปรียบเสมือนสีเทาเลยขึ้น
และคนปีวอกอะทำได้ไหม
ปีวอกโดยส่วนใหญ่นั่งเงียบๆนั่งเงียบๆแล้วฟังเมียเยอะๆจบอย่าดื้อกับเมียเท่านั้นเอง
ฟังไว้
โอเคดังนั้นต้องบอกเขาเนี่ยหลังจากหยิบจับอะไรเขารุ่งขึ้นเนื่องจากเขาผ่านอะไรมาเยอะจริงหรือเปล่าคุณคะ
จริงครับล้มลุกคลุกคลานมาเยอะมากครับอาจารย์ครับ
พี่ทำอะไรมาบ้างแล้วที่ผ่านมา
จริงๆก็มีเต็นท์รถเป็น
เต็นท์รถ
เดินรถ
หลักอาชีพหลักเป็นหลักขายเลขทะเบียนสวยเป็นหลัก
เป็นหลักซึ่งปัจจุบันยังอยู่
เราก็ล้มลุกคลุกคลานเพราะว่าปัจจัยภายนอกถูกไหมอาจารย์ผมมาดูที่นี่นะ
ค่ะ
โครงการนี้เขาบอกมีที่ว่างให้ผมมาดูผมบอกผมอยากจะเลิกแล้วผมเหนื่อยผมมากับลูกชายคุณเปียกชื่อพี่ปาล์มนะ
ค่ะ
ค่ะ
5 ทีพี่ปาล์มบอกพี่เดย์ทำเลยแล้วจากวันนั้นมาเราปังเลยตอนนี้เลยรู้เลยว่าการเปลี่ยนฮวงจุ้ย
สำคัญ
สำคัญ
สำคัญค่ะ
แต่อยากรู้อยู่หนึ่งข้อหนึ่ง จริงหรือไม่ที่คุณปีมะเสงเนี่ยสัมผัสสัมพันธ์กับตัวเลข4 6และ7มีไหม
จริงครับรถทุกคันก็ตองสี่หมดเบอร์ร้านก็777ครับ
ฮะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
7777 เบอร์มือถือร้าน
ทำไมอาจารย์รู้อ่ะ
คือแบบนี้การเก็บสถิติตัวเลขเหล่านี้เขาเป็นเลขมาเฟียเป็นเลขที่มันทำให้มีอิทธิพลเป็นเลขที่
ไม่ใช่เลขไม่ดี
ไม่ใช่เลขไม่ดีเป็นเลขที่เหมาะสำหรับเขาเรา
ค่ะ
เหมาะ
อืม
ถึงถามว่า
สำหรับสามนักษัตรนี้
ถ้าในกรณีที่เขาไม่มีเลขนี้เลยเราจะบอกคุณหา4
อืม
6 7มาเติมเพราะมันเหมาะสำหรับคุณคราวนี้คุณเองเนี่ยพอมันมีเลขนี้เข้ามาเสริมดวงคุณเองถือว่าดีขึ้นครับแล้วมันก็จะเป็นอาณาจักรในอนาคตนะโอเคดังนั้นภาพรวมที่เขาประสบความสำเร็จหลังจากนี้เป็นต้นไปสำหรับร้านนี้1ปีนักษัตรเขาเสริมตัวเขาเอง
อืม อืม อ๋อ ค่ะ
อืมครับ
2เขามีตัวเลขลายล้อมที่ใครหลายคนที่เป็นชวดแพะมะเสงคุณต้องลองไปหาเลขเสริมนะ4 หรือ 6 หรือ 7 3 เลขเนี่ยจะเป็นเลขเสริมใน3ปีนักษัตรนี้แล้วร้านเนี่ยพี่มิกรู้ไหมว่าทำไมเสริมกับเขาคุณ
สี่หกเจ็ด อืม
ยังไง
รู้ไหมเขามาได้ยังไงตอบอยากรู้ตอบ
อยากรู้
อยากรู้
คุณขาพระภูมิเจ้าที่
โอ
อ๋
ทำไมอ่ะ
้
อ
ไปดูได้ไหม
<laughs> ได้ได้ได้
และอธิบายตรงนู้นได้ป่ะ เลิศเลิศ
เราขอเรื่องเดียวนะคุณเปลี่ยนบริวารนางรำให้เขาก่อนที่เขาจะมาปรับและพัฒนาอะไรก็ตาม
ได้ครับ
เดี๋ยวคุณทำใหม่เลยนะใครทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการบันเทิง
อืม
ให้ใช้นางรำ ชาย5หญิง
อืม
5ฟังดีนะอันนี้คือสำคัญนะคะถ้าทำธุรกิจบันเทิงค้าขายร้านอาหารแบบนี้ค่ะชาย5หญิง5เป็นนางรำเพราะนางรำเปรียบเสมือนความบันเทิง
ค่ะ
โอเคถ้าในกรณีทำขนส่งธุรกิจรถยนต์ต่างๆให้ถวายช้างม้า
อ่าเดินทาง
นั่นคือเป็นเมนหลักโอเคแต่ถ้าคือใครที่ต้องใช้บริวารเยอะๆให้ถวายข้าทาสบริวาร
อืม อืม
ดังนั้นสำหรับของพี่เขาเองเนี่ยแนะนำ
อืมครับ
นางรำชาย5หญิง5นะคะนำ
แล้วต้องพูดยังไงตอนเอาออกแล้วเอาของใหม่มา
ให้เราบอกแบบนี้เราบอกเดี๋ยวเราจะขอเปลี่ยนชุดให้กับท่านงงไหมแล้วเคลียร์ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ครับ
ยกเว้นองค์แม่นางกวักองค์นี้เด็ดมากวางไว้อยู่ตรงนี้นะคะ
โห
ครับอืม
หันหน้าเข้าตัวศาลขวาชายซ้ายหญิงดังนั้นนางรำที่เป็นผู้ชายอยู่ฝั่งขวา
ทางนี้
นางรำผู้หญิงอยู่ฝั่งซ้าย
ถ้าหันหน้าเข้า
หันหน้าเข้าข้าทาสบริวารขวาชายซ้ายหญิงคุณมาวางให้ครบสับแล้วทุกอย่างจะดีสำหรับคุณ
ขอบคุณครับอาจารย์โอ้โหสุดยอด
อืมอืม
พี่มิกพี่เบนซ์สังเกตดีๆนะคุณรู้ไหมว่าเขาเนี่ย
ครับ
มีพลังงานอะไรทำให้ทุกอย่างเขารอดและผ่านพ้นทุกอย่าง
อะไรอ่ะ
ขอถามนิดนึงมังกรคู่นี้คุณมาจากไหน
มังกรเป็นสิ่งที่รุ่นพี่ที่เคารพให้ครับ
ค่ะ
อ๋อเอามาฝาก
คำว่ามังกรเนี่ยมังกรอยู่บนฟ้ามองให้ผมสแกนได้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ว่าอะไรจะดีไม่ดีอะไรเงี้ยก็เลยเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวของ
อืม
ค่ะ
ผมคนหนึ่งแต่บุคคลครับ
ฝาก ค่ะฝากบอกรุ่นพี่คุณด้วยนะห้ามกินถั่ว
ลักษณะ
อันนี้
ฝากบอกรุ่นพี่คุณด้วยห้ามกินถั่ว
วันเนี้ย ลักษณะวันเนี้ย
ห้ามกินถั่ว
ไม่ได้ชิมแล้วอาหาร
ห้ามกินถั่ว
อย่างน้อยได้กินถั่วสักนิดก็ดี
แป๊บนึงอยากกินถั่วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุณขาคุณกินถั่วดำเท่านั้นนะ
ทำไมอ่ะ อ๋อเหรอกัน
เฮ้ยหันหน้าเข้าตัวร้านขวาธาตุไฟซ้ายธาตุน้ำมังกรเปรียบเสมือน
อ่ะ ไฟ
ไฟถ้าคุณนำมังกรไปอยู่ฝั่งซ้ายมือจบ พังวินาศสันตโล
อ่า
มังกรคุณวางตรงจุดคือฝั่งขวาธาตุไฟนั้นมังกรจุดตรงนี้เป็นจุดที่พลังงานดี
เป๊ะ อืม
ถ้าคุณไม่เชื่อคุณลองย้ายมังกร7วันอยู่ซ้ายมือร้านจะเงียบสนิทเลยลองไหม
ไม่ใช่ <laughs>
อย่า ดีแล้วดีแล้วมีแต่เขาจะชิดไปกว่า
ใจเย็นครับใจเย็น
อะไรครับ
เดิม
ไม่อยากให้เขาลอง
อยากให้รู้ว่ามันจริงไหม
ของ อยากให้เขาลองของพี่มิกดังนั้นสำคัญมังกรคู่เนี่ย
ค่ะ
คุณวางไว้อย่างดีแล้วก็เสริมน้ำชาเขาหน่อยสักถ้วยหนึ่ง
ครับ ครับ รับทราบครับ
ให้บริวารวางแล้วก็จะเสริมยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะนี่ถือว่าผ่านนี่คือจบเลยคราวนี้ถามนิดนึงค่ะองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านได้แต่ใดมา
อืม
ท้าวเวสสุวรรณก็ตั้งแต่ร้านสาขานู้นแล้วครับรุ่นพี่ให้มาครับ
ทั้งหมดของร้านเนี่ย เป็นของใหม่ของเราหมดเลยไม่มีของคนเดิมที่เหลือไม่มีจะไว้อยู่เลยโอเคจบพระพิฆเนศท้าวเวสสุวรรณกับสิ่งที่ระวังองค์พระพุทธไว้ด้านบนสูงสุดนี่ถือว่าถูกละ
ไม่มีครับของเราหมดเลยครับ ครับ
ส่วนภาพเนี่ยถือว่าดี perfect เพราะว่าท่านวางเพื่อกันสิ่งต่างๆจากฝั่งนู้นกันทุกเรื่องราวถือว่าโอเคสำหรับใครก็ตามที่เซ้งร้านอื่นๆมาเนี่ยเขาบอกต้องทำพิธีแก้อาถรรพ์
อืม
ในกรณีที่คุณไปเซ้งใครมาก็ตามยังมีอาถรรพ์ของความล้มเหลวเหลืออยู่เขามีวิธีการแบบนี้วิธีการคือทำสีใหม่ร้านเนี่ยคนต้องพูดว่าอุ๊ยร้านใหม่ดูดีจังเลยดูสีสัน
ค่ะ ใหม่หมด อืม อืม
สีเหลืองได้มายังไง
สีเหลืองเป็นสีของแบรนด์ปาเต๊ะอยู่แล้วครับ เราก็เลยเป็นสีของร้านเราอยู่แล้ว
สีเหลืองกับสีทองคือหมวดเดียวกันเขาบอกสีเหลืองสีทองเป็นพลังงานจะได้อะไรมาแบบฟลุกๆลูกค้าร้านนี้โดยส่วนใหญ่เข้ามาแล้วติดหนึบเลย
ใช่ครับ
อ่า
แล้วบางคนคือมาแบบฟลุกๆพอเข้ามาปั๊บมาประจำ
มาแล้วมาประจำ
ใช่ครับ
สีเหลืองยังคงสภาพสีที่ไม่เก่าไปกว่านี้พยายามจะ balance ให้สีใหม่เหมือนตลอดเวลาคุณเลือกสีมาถูก คุณล้างอาถรรพ์ทั้งหมดทำให้ร้านเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆ
อืม
ต่อจากนี้เป็นส่วนของผมแล้ว มาพี่เดแนะนำ
ครับ
มีหลายเมนู
เลยครับ
signature ของเราก็คือเห่าดงนะฮะเห่าดงเนี้ยถ้าใครมาทานที่เนี่ยครับสั่งเครื่องดื่มเย็นเป็นวุ้นเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
3 ขวดแล้วก็จะได้เห่าดงฟรี
อ่าเลยใช่ป่ะ
และที่สำคัญคือรสชาติแซ่บ
ร้อยเลย
เปรี้ยวเค็มเผ็ดมาครบ
อร่อยมาก
เฮ้ย
อร่อย
พอพี่มิกทานปุ๊บ
เป็นกับแก้ม
เจอเผ็ดเจอเค็มปุ๊บพี่มิกหยิบ ดื่มเครื่องดื่มของผมต่อเลย
ฉ่ำเลยอยู่ไหนอะอยู่ไหน
คุณเห็นเก๊กฮวยไหมครับ
อุ้ยนี่ไงนี่ไงพี่ไว้
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
อุ้ย
ด้านนี้อะไรครับ
อันนี้เป็นยำเนื้อญี่ปุ่นครับ
หนูกินทุกอย่างในโลกเลยค่ะ
โอ้โหนี่ไงนี่ไง
นั้นมาที่อร่อยไหมครับยำเนื้อญี่ปุ่นฟินไหมครับ
เป็นไง
อุ้ยทำไมมันนุ่มจังเลยอ่ะ
นี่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 
หอมใหญ่
นุ่มมากนึกว่ามันเหนียว
กับหอมแดงกระเทียม
นุ่มแบบ สดอันนี้ดี
อร่อย
อร่อยไหมครับ
เป็นไงพี่
แทบจะแค่เสียข้างนอกนิด
ฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เดียวเลยที่เหลือข้างในยังแดงอยู่เลยนะ
แต่มันนุ่มอ่ะ
ใช่ครับซูวีนิดหน่อย
ละมุนทั้งความอมเปรี้ยวๆนิดๆหวานหน่อยๆ
ฮะ
feeling ญี่ปุ่นเลยแล้วพอเจอหอมซอยเข้าไปแต่มาตัดความเป็นไทยคือมีกระเทียมกับหอม
ดี เออ
หอมแดง
อ่า
กัดเจอหอมแดงให้ความกรอบ
ค่ะ
แต่ว่าระเบิดความหวานออกมา
อ่าฮะ
มันเลยพอดีพอดีอร่อยมาก
อร่อยมาก เดี๋ยวเนี่ย
เสร็จผมแล้วเสร็จผมแล้วครึ่งแก้วแล้วเสร็จผมแล้ว
เอ้ยเลิศ เลิศเลิศ
ลูกชิ้นปลาภูเก็ตครับ
ถามนิดนึงค่ะ
ลูกชิ้นปลา
ทำไมลูกชิ้นโทษนะทำไมลูกชิ้นปลาภูเก็ตเนี่ยทำไมเราทำเองไม่ได้ทำไมต้องสั่งมาจากภูเก็ตเกือบทุกร้านน่ะ
ต้องมาจากภูเก็ตครับมันเป็นผมว่า
ทำไมอ่ะเราทำเองได้ไหม
มันไม่นวลเท่าอาจารย์ลองชิมเลยฮะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
บ้านเราไม่
อ๋อ
ที่กรุงเทพทำก็ไม่เหมือน
จริงๆ
ระวังนะมันเด้ง
เพราะมันเด้งมันเด้งเด้งดึงเด้งดึง
เด้งดึงเลยนะลูกชิ้นภูเก็ตเนี่ย
เฮ้ยนี่
เฮ้ย
ยัง
ขึ้นไปข้างบนแล้วอ่ะโอ้ยเอาละเฮ้ย
เอาแล้ว ไหนจานเด้งด้วยดิ
สุดยอด ไม่เอาอ่า
นี่ ถ้าเป็นผมทำอย่างนี้เด้ง
เออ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 
นี่เด้งหรือซอยซอยครับผม
เลี้ยง
เฮ้ย
เลี้ยง มามา
ไว้ อร่อย
คือต้องบอกลูกชิ้นเนี่ยด้วยความที่เราไปในทุกๆร้านเขาก็ต้องมีลูกชิ้นที่มาจากภูเก็ตเลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราทำกันเองไม่ได้สรุปก็คือของเขาเบอร์
ภูเก็ตถูกไหมครับ
โอ้ย
หนึ่งจริง
เบอร์หนึ่งจริงๆ
เฮ้ยแต่อร่อยจริง
อร่อย
ๆเยี่ยมอร่อยอร่อยแล้วนี่อะไรอ่ะนี่อะไร
นี่คือไก่กรอบ
แล้วยิ่
ชอบอันนี้
ซอสมะนาวครับ
งเวลาทานกับกระเจียวเทียมนะยิ่งเวลาทานกับกระเจียวเทียมนะ
กระเทียมเจียว
เออเจียวพี่มิกลองทานดู
เฮ้ยซื้อที่ไหนอ่ะ อันจริงเหรอ
สีนี้ของเราเป็นสี
ที
แต่เรา
นี้ครับ
นี้
กินที่อื่นโดยส่วนใหญ่เขาใช้มายองเนสสีขาวอ่ะ
จานลองชิมอ๋อจานทำไม่ได้
ไม่ได้
อืม
มันมีกลิ่นของมัสตาร์ด
อืม
อ่า
มันมีกลิ่นของมัสตาร์ดนิดนึง
อ๋อ นี่ผมยังไม่รู้แล้วว่ามันมีมัสอะไร
เออ
มีมัสตาร์ดหน่อยนึงมันเลยมีกลิ่นหอมของมัสตาร์ดนิด
ได้ด้วยเนี่ย อ๋อตัด อ๋อ
โอ้ยอร่อยมาก
นึง
ไส้กรอกปาเต๊ะ
อ๋อ ไส้กรอก
ไส้กรอกปาเต๊ะ
ไส้กรอกปลาเต๊ะด้วยนะ
ไส้กรอกปาเต๊ะ
ไส้กรอกปาเต๊ะ
ไม่เหมือนใครเหมือนกันไม่ใช่แหนมลองทานดูครับ
เหรอ
คล้ายๆคล้ายๆ
ปกติมันจะลูกเล็กๆนะอันนี้มาเป็นแบบ
อันนี้ก็ทานนี้เสร็จปุ๊บก็นู่นแหละ
อุ๊ย
แก้วเย็นเป็นวุ้นต่อมีเครื่องเคียงลูกโด่งโดดครบอย่าเพิ่ง
อุ๊ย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 
เนี้ย
โดดนะน้ำอยู่นี่
เออ
เอ็นดูพี่เดย์บอกว่าอย่าเพิ่งโดดนะน้ำอยู่ตรงนี้ <laughs> กลัวโดดลงไปในน้ำ
อุ๊ย มันมีความคล้ายคลึงกับไส้กรอกอีสานแต่ไม่ได้เปรี้ยว
ค่ะ
เออ
ไม่เปรี้ยวจนมากลบกลิ่นรสชาติอาหารอื่น
อืม
อืมอืม
ๆดังนั้นสามารถกินอันนี้พร้อมกับเมนูอื่นๆได้มันก็ไปด้วยกันได้
อ่า
เฮ้ย
หนัง
ไม่พูดกินอย่างเดียวเลยเหรอ
เปลือกนอกกรอบกำลังพอดี
อ่า
พอเคี้ยวเข้าไปข้างในมันไม่ได้เยอะจนเกินไปข้าวก็ไม่ได้เยอะจนเกินไป
ค่ะ
เออมันไม่มัน
มันเลยทำให้รู้สึกว่าเวลาเคี้ยวเข้าไปมันได้ตัวเนื้อ
เออ
หมูมากกว่า
มันไม่มันจริงๆ
ใช่ไหม
มัน
ใช่ไหมฮะ
ด้วย แล้วแก้วนี่มันจะไม่หายเย็นเลยเหรอคะ
ที่นี่มีข้อเด็ดคุณไม่รู้ใช่ไหม
ยังไงยังไง
ว่า
แบงค์
แก้วไม่เย็นน่ะเดี๋ยว
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
จะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น
นี่ไง
มนุษย์เปลี่ยนแก้วเรามาแล้วครับ
เฮ้
มาแล
ย
นี่
้
นี่ดูให้ดีดูให้ดี
ว
โอ้โหเก๊ก้ฮวย
โอ ย
นี่นี่นี่เฮ้ย
เฮ้ย
แก้วใหม่
อุ้ยเย็นเจี๊ยบเลยอะ
นี่ นี่
สุดยอดมาก
ที่นี่จะไม่ยอมให้แก้วลูกค้าไม่เย็นอร่อยกว่า
เออ
เพราะว่าเรา
เดิมจะ
เย็นเหรอ
เฉีย ดูเย็นไม่เย็นอะไรมึงดูอ่ะติดอ่ะ
เฮ้ย
เออติดเลยจริง
แต่เมื่อกี้เราค้างอยู่นิดนึง
คือ
เรื่องโลโก้
ทำไมอ่ะ
โลโก้ปาเต๊ะ
อันดับแรกก่อนเลยคือ คำต้องอยากรู้ก่อนชื่อคำว่าปาเต๊ะความหมายมาจากอะไร
คือปาเต๊ะเนี่ยมันเป็นบริษัทแผ่นเสียงนะครับ
อ๋
ค่ะ
แล้วก็คุณลุงเปี๊ยกเนี่ยเป็นคนชอบแผ่นเสียงมา
อ
ค่ะ
ค่ะ
กร้านปาเต๊ะจะเปิดแผ่นเสียงในร้านนะ
ค่ะ
แล้วทุกร้านก็จะมีที่เป็น
มีแผ่นเสียงหมดแล้วก็มีเครื่องเล่นแผ่นเสียงจริงๆนะ
อ
ค่ะ
ครับ
๋อ
เปิดตลอดตรงหัวค่ำเราก็เปิดตลอดถ้าที่ห้าแยกก็เปิดตลอดวลีของเขาก็คือมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่
ค่ะ
อ๋อ
มิตรภาพที่ยิ่งใหญ่
มาร้านเราก็จะได้เจอ
ค่ะ
เจอเพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนฝูงๆมาสังสรรค์นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย
คือโลโก้เนี่ยเรา
มาแล้ว relax ทันที
โลโก้เราไม่ติดคุณสังเกตไหมลักษณะโลโก้เขาเฉียงขึ้นเอียงขึ้นประมาณ45องศา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ลายเซ็นที่ดีโดยส่วนใหญ่เวลาเซ็นจะต้องเอียงขึ้น45องศาโลโก้เอียงขึ้น45องศา
อืม อืม
ครับ
ลักษณะลายเส้นของเขาเองเนี่ยภาพรวมถือว่าดี
ค่ะ
ส่วนสีเขาเองไม่มีสีอื่นผสมเลยนะ
ค่ะ
นึกออกไหมเป็นสีอะไรคะ
ทองเหลือง
สีทองหรือสีเหลืองเนี่ยเป็นสีที่ได้อะไรมาแบบฟลุกๆตลอด
สีทองสีเหลือง
อื
เวลาเป็นสีที่มีทรงพลังอันนี้ถือว่าดีไม่ต้องปรับอะไรเลยถือว่า
ม อืม
ครับ
ดีมาก
แล้วอ่านง่ายด้วยเนาะ
ถูกต้องค่ะในภาพรวมของคำว่าอยู่คือเรื่องฮวงจุ้ยอยู่แล้วเองที่นี่เราถือว่าดีเลยทีเดียวค่ะ
อืม
ในส่วนของมิกเรื่องของกินมิกว่าที่นี่คือร้านหนึ่งที่แบบว่าพิถีพิถันตั้งแต่วัตถุดิบที่นำมาทำ วิธีการทำรวมถึงรสชาติแต่ละอย่าง
อร่อยจริงๆ
มันจดจำอยู่ในใจว่า
อร่อยจริง
เมื่ออยากกินสิ่งนี้เราจะต้องมาที่ปาเต๊ะเท่านั้น
อืม
ดังนั้นสำหรับผมเรื่องกินก็ผ่าน
ส่วนเรื่องของเบนนะเป็นว่าโลโก้ก็แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ฮวงจุ้ยอะไรก็แล้ว
ค่ะ
รสชาติอาหารก็แล้ว แต่เป็นว่าจริงๆที่สำคัญเลยนะเป็นว่าการดูแลลูกค้าที่สำคัญนะ
ความดี
อืม
การดูแลการเอาใจใส่เนาะ
ใช่ครับ
มาตรฐานทุกอย่างคือเรื่องรสชาติอะสาขาไหนก็รสชาติเหมือนกัน เป็นว่าไม่ว่าจะเป็นร้านอะไรนะต่อให้อร่อยแค่ไหน แต่ถ้าการดูแลและมิตรภาพที่คุณบอกว่ามิตรภาพที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันไม่ได้ดูแลแล้วก็ไม่มีมิตรภาพตรงเนี้ย
ค่ะ อืม
คนจะไม่กลับมา เรียกว่าอยู่มาแบบ20 ปีอะเพราะ
ใช่ครับ 20ปี
ใช่
ฉะนั้นถ้าไม่ดีจริงเขาก็ไม่อยู่มานานขนาดนี้
พูดเลยว่าตรงคอนเซ็ปต์กินอยู่แล้วก็ดี
อยู่ดี
โอ้ขอบคุณมาก
เฮ้ยแก้วไม่เย็นไหมเนี่ย แก้วมาแล้วฮะร้านนี้แก้วเย็นจริงอยากรู้ไหมทำไมผมรู้
อ๋อ
มันติดแขนทำไม โอ้ย
อ๋อ
และมาตรฐานอีกอย่างหนึ่งของเรานะครับ
ค่ะ
คือลูกค้าเช็คบิลเมื่อไหร่เราก็จะมีชาใบหม่อนก่อนจาก
ชาใบหม่อนก่อน
นะครับ
ชาใบหม่อน
ท่านใดดื่มเก๊กฮวยแล้วรู้สึกมึนๆ
จ่าย อ่า
คุณได้ดื่มน้ำชาร้อน
ล้างซะหน่อย
ครับ
ๆล้างสักหน่อยทำให้คุณรู้สึกว่า refresh ตัวเองก่อนกลับ
จะ
อ๋อโอ
บ้านนะ
ได้ขับรถอย่างปลอดภัย
เคครับ
ใช่
ไง
เอาจริงๆนะคือกินมาทั่วแล้วเนี่ยไม่เคยเจอที่สุดท้ายแล้วเสิร์ฟในชาแบบนี้ให้กับเราอะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
แล้วไม่มีของมาแจกเขาเหรอ
พี่มิกมาแล้ว
นี่
ค่ะ
แจกเลย
อันนี้คือเราดีไซน์คำว่ารวยค่ะเรามีความเชื่อว่ารวยอยู่ที่ไหนก็ให้รวยสมความปรารถนาขอให้รวยยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปนะคะ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ซึ่งอันนี้อาจารย์ใช้พู่กันจีนนะครับเป็นคนเขียนขึ้นมา
ค่ะ เลิศ
ขอบคุณมากเลยครับ
นี่เลิกพูดแทนได้หมดแล้ว
อาจารย์ให้แนะนำให้แปะตรงเคาน์เตอร์แคชเชียร์
อาจารย์มีหลายสาขานะ
มาขออาจารย์หน่อยมา
หรือขออาจารย์นะ
ขอใบเข้าหน่อย
พระหัตถ์ขอดิขอดิ
ขอใบอาจารย์
มา
ดูดิคนขอเปลี่ยนคนจะเป็นยังไง
เปลี่ยน
เกิดวันที่อะไร
แบบ
ว้ายระวังจะมีเมียหัวล้านนะ
อุ้ย
เฮ้ย
แล้วแฟนคุณเพิ่งเจอเมื่อกี้เอง
เอ้า
โอ้ย
อุ้ย
เขาจะใส่แหวนสีเขียวอะสัญลักษณ์พี่เบนซ์เห็นไหม
อุ้ย
เป๊ะเวอร์
เหรอเหรอ
เห็นไหม เส้นวาสนาเขาดีด้วยคุณขาอุ้ยต่อกันเป็นจิ๊กซอว์เดียวกันเลยคุณขา
มันจริงๆมันหมดแล้วไปรวยมันหมดแล้วหมด บ้าบอ
ผู้ชาย
หยิบมาจากไหน
เพื่อผู้ชาย
หยิบมาจากไหน
เราพกไว้สำรอง
แล้วร้านอื่นๆที่เคยขอหลายแผ่นไม่เคยให้เขา
ผู้ชายไม่เท่านี้นึกออกมาอาจารย์มอบให้นะคะ
หลังจาก 25 ทำไมนะ
โอ้โหพิเศษสุดครับเนี่ยพี่มิก
หลังจาก 25เราก็จะมอบให้ไง
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อุ้ย
เอาครับ
ได้เลยค่ะได้เลยได้เลย
เอาแล้ว
น้ำยาปลูกผม
เมก
ได้เลยมาเลย
เต็มที่เลยครับ
กรอบแล้วก็เดี๋ยวมีให้
ครบสมบูรณ์นะกินอยู่ดีทุกคนให้ผ่านยังไงก็แวะมาชิมร้านปาเต๊ะกันเยอะๆมีหลากหลายสาขาเพราะทุกที่รสชาติ
ค่ะ
standard เดียวกันหมด
ค่ะ
ใช่
อ่ะอย่าลืมวันนี้หมดเลยเวลาแล้วพบกันใหม่ทริป
เดียวกันหมด
โอ้โหเก๊กฮวยกินเก๊กฮวยเข้าไปในพูดจาไม่รู้เรื่องนะ
หน้าติดตามด้วย อะไรวะ
ลิ้นพันแล้วนะ
ลิ้นพันกันแล้วนะ
ลิ้นพันแล้ว
อ๋อเมื่อกี้พันเหรออ่ะ
พัน
วันนี้หมดเวลาแล้วก็อย่าลืมไปติดตามแล้วไปกด subscribe กดอะไรด้วย
อะไร
กระดิ่งไงแล้วกดอะไรอีกกดแชร์
Subscribe ดิ้งดิ้งแชร์
อ่ะเอาใหม่
<laughs> มา
อย่าลืมทุกคนไปกด
Subscribe
กดกระดิ่งด้วยค่ะ
แล้วก็กดแชร์เยอะๆนะไปตามกันให้เยอะๆเลยนะครับกับช่อง Best of Luck Channel
เออ
แล้วถ้าสำหรับร้านต่างๆอยากให้เราไปดูต้องทำไงคะ
ติดต่อเข้ามานั่นแหละเดี๋ยวรายการกินอยู่ดีของเราในช่อง Best of Luck Channel เดี๋ยวจะไปดู
ค่ะ
จะไปทั้งอาจารย์ทั้งมิกทั้งเบนซ์
ค่ะ
ค่ะ
นะ วันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบายค่
ย
ขอบคุณครับ
ะ
อะไร
อะไรคะ
ผมพาไปดูตรงนู้น
เอาไปเลยไปเลยไปเลยไปทันทีไปเลย